มาแล้ว สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องของวิเคราะห์ผื่นผิวหนังตอนที่ 23 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยเนาะ ดูรูปภาพนะครับ อ่า อันนี้นะครับ โอ้ อันนี้เป็นเยอะเลยนะทั้งตัวนะครับ ใน TikTok นะครับ วิเคราะห์ผื่นผิวหนังตอนที่ 23 นี่เป็นคนไข้เก่านะ แล้วก็ ใกล้หายขาดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ผื่นมันเหมือนเห่อขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองดูกันไปนะครับ วิเคราะห์กันก่อนเนาะ อันนี้เป็นเหมือนลักษณะ มีการ เหมือนมีการทำให้มีผิวใหม่เกิดขึ้น จะเห็นว่ามีรอยแดงๆอยู่กระจายทั่วไปนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีลักษณะของเนื้อดีบางส่วนนะครับ แล้วก็เนื้อที่เสียเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ทั้งหลังเลยล่ะนะ จนถึงก้นเลยล่ะนะครับ แล้วก็จะมีสะเก็ดนะครับ สีขาวๆนะครับ อาจจะสีคล้ำๆนิดหน่อยบางขุ่นๆอ่ะ เหมือนสกปรกอ่ะนะครับ วิเคราะห์ นะ ลักษณะแบบนี้นี่เป็นทั้งตัวนะครับ คนไข้เป็นทั้งตัว แล้วก็ทนทุกข์ทรมานมากนะครับ คนนี้รู้สึกจะเป็น กี่ปีนะผมจำไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ลักษณะของ โรคเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆสะเก็ดเงินถูกไหมฮะนะใครเห็นใครบอกก็บอกโอ้ยอย่างนี้สะเก็ดเงินแน่นอน นะครับ จริงครับ เพราะว่าเขารักษาสะเก็ดเงินมาแล้วก็ ไม่ไม่หายนะครับ แล้วก็เลยมารักษากับผมนะครับ คนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง <laughs> เพราะอะไรฮะเพราะมันมีอาการครบเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่เป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังเนี่ยไปรักษาสะเก็ดเงินเนี่ยยุบตอนแรกครับ นะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เห่อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ครับหลังรักษาไปเป็นอย่างนี้ หลังเดียวกันนะครับ คนเดียวกันนะ นี่นะโอ้โหเต็มเต็มจอเลยนะ เห็นไหมฮะเหลือจุดเดียวที่วงกลมๆนะ นอกนั้นเรียบไปหมดแล้วครับนะอันนี้คือคนคนเดียวกันนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีไฟให้เป็น แนวด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูซิ อุ้ย ไปกดผิดนะครับ เดี๋ยวขอไป อ้อนี่ อันนี้ก็มีไฝอยู่เก่านะครับเนี่ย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  นี่นะมีไฝดำๆอยู่นี่เห็นไหมฮะ <laughs> เพิ่งเห็น อพอรักษาดีขึ้นแล้วเพิ่งเห็นไฝครับนะ อ่า นะฮะเห็นไฝนะครับ เหลืออยู่จุดนี้จุดเดียวนะครับ อันนี้ก็คือหลังเดียวกันนะครับ กับคนเมื่อกี้อ่า อันนี้ ไม่ไฝซะแล้ว เออนี่ นะคนเดียวกันนะครับ เป็นทั้งหลังเลยนะครับ อ้าวเสร็จแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหรักษากันมานานแล้วก็ยังไม่หายนะเพราะอะไรฮะ ว่าไปกินของแสลงครับ นะ พอไปกินของแสลงปุ๊บเนี่ย จากจากแค่นี้นะฮะเนี่ยมีเหลือจุดเดียวตรงเนี้ยนะ มาเป็นอย่างนี้แล้วครับ กระจายขึ้นเห็นไหมฮะ นะเป็นผื่นด้วยนะครับแล้วก็เป็นจุดแดงๆแล้วก็เป็นลักษณะวงกลมๆนะครับแล้วก็มีสะเก็ดปกคลุมเอ้าใครที่เห็นที่ไหนเอาบอกอ๋อสะเก็ดเงิน จริงๆไม่ใช่ครับเป็นโรคเดิมนั่นแหละนะครับที่เขาเป็นจากการที่ผิวบอบบางจากสเตียรอยด์นะครับแล้วก็มีเชื้อตกค้างอยู่เนาะ แล้วทีนี้ไปกินอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ภูมิต้านทานต่ำ นะเชื้อมันก็เหมือนได้อาหาร แล้วก็เลยลามขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือกลไกที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยผมขอเคยขอรูปไปแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายรูปไปเห็นตรงหน้าผากเขานะ หน้าผากเขาเรียบไปเลยนะตอนแรกนะครับแล้วก็ นำมานำเสนอเคยไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าไอ้ตรงหลังเนี่ยยังไม่เคยนะซึ่งก็เลยนำมาเสนอนะครับซึ่งผื่นมันโหดูเดือดเยอะมากนะครับนะใครเห็นตอนแรกเนี่ยก็น่าจะตกใจนะครับโอ้โหเป็นอะไรมากไหมเนี่ย จะแย่แล้วมั้งเนี่ย อ๋อแต่เขาทนทุกข์ทรมานมาแล้วก็มาได้รับการรักษาจากผมแล้วก็ลดลงมาได้เหลือเหลือแค่นี้แล้วนะครับ แล้วก็ไปกินของแสลงของที่แพ้ของที่หวานของที่มีสารเคมีสารพิษ นะครับอดหลับอดนอนพักผ่อนน้อยต่างๆนะก็ทำให้ผื่นมันเห่อขึ้นมาใหม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็สู้กันต่อไปนะสำหรับคนที่มารักษาเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่ไม่มียาสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มียากดภูมิมีแต่เพิ่มภูมิต้านทานให้กับคนไข้นะครับซึ่งก็ภาวนาว่าให้รักษาให้หายขาดในเร็ววันนี้ละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างวันคนที่ครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ผื่นผิวหนังนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้จะหยุดไลฟ์นะครับแล้วก็จะไลฟ์อีกทีในวันอาทิตย์นะครับตอนสองทุ่มครึ่งเรื่อง นะฮะ คนที่หายจากสะเก็ดเงินและผิวหนังอักเสบเรื้อรัง ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร นะอันนี้มีคนที่หายขาดแล้วเนี่ยนะทดสอบผ่านแล้วหยุดยาได้นู่นนี่นั่น บอกเลย นะอันนี้พูดจากปากเขาเลยนะครับว่าต้องมีอะไรบ้างคุณสมบัตินั้นๆเดี๋ยวครับใครที่เป็นสะเก็ดเงินอยู่หรือว่าผิวหนังอักเสบเรื้อรังอยู่เนี่ยก็ขอให้มาดูนะครับตอนสองทุ่มครึ่งในวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับ คุณวรวีล่าเลิศสวัสดีครับคุณสมสุขนะครับบอกว่าคุณหมอพูดดีมากเลยค่ะครับผม เอาแล้วครับประมาณนี้เนาะใน TikTok ก็ไม่มีใครมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาต ปิดไลฟ์นะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้หยุด นะครับใครอ้าวคุณเพียงพรสวัสดีครับนะใครที่ดูผมอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะโดยเฉพาะใครที่เป็นสะเก็ดเงินอยู่นะลองให้เขาดูก็ได้ครับนะว่าผมรักษาคนไข้อย่างไรเนาะแล้วก็ใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันนี้ที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเทอญนะครับสาธุครับสวัสดีครับ